ปล่อยฉันอะไรปล่อยฉันอะไรของพี่เขา
ไม่เช้า
ของใคร ของใครอันนี้ของใคร
ของ ก้า
ของพี่เจ้านาย
ของก้า
ของพี่เจ้านาย
ของก้า
แบ่งกัน
แม่กัน
ปล่อยแบ่งกันนะมึงอะปล่อยให้เขาเล่นพี่เจ้านายเอามาก่อนไม่เอากล้าปล่อย
ไปครับ มาฉัน
ปล่อยฉันอะไรล่ะปล่อยฉัน เล่นแบ่งกันเดี๋ยวเถอะ ดูมันไม่ยอมก็เนี่ยมีแล้วไง ดูมันนิสัยไม่ดี เออนั้นพี่เจ้านายไปเล่นคิงคองนะ เอาไง เออห้ามแย่งกันนะ ดู นิสัยไม่ดีไอ้ก้ามึงนี่แกล้งพี่โอ้โหไม่พอใจทำไมอ่ะก็ได้ไปแล้วไง
ได้แล้ว
เออเล่นไปเลย เออเล่นสิเล่นไปเลย เล่นอะไรเล่นอันนี้เล่นคิงคอง
นี่ของ
เออใช่คิงคอง ทำไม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 ไปโน่นไปเล่นไอ้เคดิ ดูมันดูมันดูนิสัยมัน ไม่ได้ดูมันแย่งเขาหมดเลยมึงนี่นิสัยไม่ดี ไม่ได้นั้นพี่เจ้านายไปเอาจระเข้ พี่เจ้านายไปกินขนมแล้ว เอาไงมึง
ไม่ให้
นิสัยไม่ดีมึงนี่มัน ปักเข้าให้ปักเข้าให้ แย่งพี่เขาทุกอย่างโอ้โหไม่พอใจดู นิสัยไม่ดีแบมือมา แม่มือมา โอ้โหนักเลงใส่ป้าแบมือ โอ้โหเตะดังปาก มาดินิสัยไม่ดีมาสิ มาสิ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  โอ้โหโอ้โหมาสิ
เจ็บไหม
เจ็บบัว โอ้โหสู้ป้าเหรอสู้ป้าเหรอ โอ้ไม่พอใจ อย่ายุ่งกระเป๋า เดี๋ยวเถอะ เอาสิเอาสิมาสิเราทำสงครามกันเอาสิ เดี๋ยวเถอะ แย่งเขาเอาแต่ใจตลอดมึงนี่ เออกินไปเลยอย่ามาเล่นนะเออพี่ไหนถูกต้องทำแบบนี้แหละ มันตามไม่ทันหรอก